ถ้าคำสั่งบนถูก ถึงคำสั่งล่างจะถูกก็ไม่ปริ้นนะครับ เพราะว่าการใส่ else ก็คือเป็นการบอกว่าถ้าคำสั่ง if ตัวบนนั้นถูก ก็คือ if ข้างบนของคำสั่งมันเนี่ยถูก มันก็จะไม่ทำตัวนี้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง if กับ else if นะครับ ก็คือในตอนนี้ num เท่ากับสิบถูกต้องปริ้นนะครับ ตัว else if ก็จะข้ามไป ก็คือจะไม่ทำเลยนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง ประโยชน์ของมันก็ก็คือถ้าสมมุติในเงื่อนไขเราเนี่ยมันเป็นจริงได้แค่คำสั่งเดียว เราก็จะไม่จำเป็นต้องเช็ค if ตลอด ก็คือไม่จำเป็นต้องเช็ค if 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 ไปเรื่อยๆอย่างนี้ เพราะว่าการทำอย่างนั้นจะ ถ้าสมมุติมันถูกตั้งแต่คำสั่งบนแล้ว คำสั่งล่างๆมันก็ยังต้องเช็คอยู่ มันก็จะเปลืองทรัพยากรเครื่องนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราใช้ else เข้าไปช่วยก็คือ else if อย่างนี้ มันก็จะถ้าคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งข้างบนนั้นถูกปุ๊บ ข้างล่างก็จะไม่ทำเลยนะครับ มันก็จะประหยัดทรัพยากรทำให้เครื่องนั้นรันได้ไวกว่าไวขึ้นโปรแกรมของเรา ถ้าสมมุติโปรแกรมของเราเขียนมาเยอะๆเป็นพันๆบรรทัดเนี่ย มันเวลารันอาจจะช้า แต่ว่าถ้าสมมุติเราอ่าระวังตรงนี้ตรงจุดๆนี้ มันก็จะทำให้โปรแกรมของเรารันได้เร็วขึ้นนะครับ else if ก็มีได้หลายตัวนะครับ อย่างเช่น ก็ตัวต่อมาก็ลองนำสามเท่ากับสามสิบนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า printf this is else if นำสามนะครับ ก็ backslash n ไปให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ ก็ลองรันดูนะครับ สังเกตมันก็ยังออกแค่บรรทัดบนบรรทัดเดียว เพราะว่ามันถูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้างล่างพวก else if ข้างล่างก็จะไม่ทำเลย แต่ว่าถ้าบรรทัดบนผิดดูนะครับ มันก็จะทำบรรทัดที่สอง ก็คือทำคำสั่ง else if ที่สอง ก็คือนำสองเท่ากับยี่สิบ มันจะทำตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ถูกนะครับ ตัวข้างล่างก็จะไม่ทำ ก็คือมันก็จะเช็คไปเรื่อยๆว่าถ้ามีตัวก่อนหน้ามันถูกปุ๊บ ตัวข้างล่างมันก็จะไม่ทำเลยนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของ else if นะครับ แล้วก็คงคลายข้อสงสัยของหลายคนว่า if กับ else if มันต่างกันยังไงนะครับ ต่อมาลองดู else บ้างนะครับ ถ้าสมมุติออกมาอย่างนี้ คงงงนะครับว่า else จะคู่กับ if ตัวไหนนะครับ ลองให้มันผิดหมดเลยนะครับ เงื่อนไขผิดหมดเลย เดี๋ยวลองดูนะครับ มันก็จะเข้า else ตัวนี้นะครับ this is else ก็คือ else ตัวนี้เนี่ยจะคู่กับ if ตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ คู่กับ if ตัวที่ใกล้ที่สุด ก็คือตัว else if ตัวข้างบนตรงนี้นะครับ else if ก็ถือเป็น if ตัวหนึ่งนั่นเอง else ข้างล่างก็คือจะคู่กับ if ตัวที่ใกล้ที่สุดก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ผิดเมื่อไหร่ ตัว else ก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติลองดูนะครับว่าให้ตัวนี้มันถูกเท่ากับสามสิบนะครับ ลองรันดู else ข้างล่างสุดก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็เพราะว่าตัวนี้ถูก ก็คือ else จะคู่กับ if ตัวที่ใกล้ที่สุด แต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ถึงแม้ว่าอ่าพอตัวตัว else if num สามเท่ากับสามร้อยเนี่ย มันผิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องวิ่งเข้า else ตัวข้างล่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าให้ตัวบนถูก num สองเท่ากับยี่สิบนะครับ ถูกต้อง มันก็จะทำ num สองเท่ากับยี่สิบ มันก็จะ print มา print this is else if นะครับ ก็คือเป็นของ num สองเท่ากับยี่สิบ มันก็จะไม่ลงมาทำคำสั่งข้างล่างก็คือ num สามเท่ากับสามร้อยก็จะไม่ลงมาทำนะครับ พอไม่ลงมาทำเนี่ย มันก็เลยไม่ทำ else ไปด้วยนะครับ เพราะว่า else ตัวเนี้ยคู่กับ else if ตัวบนนะครับ ก็คือตัวที่ชิดกับมันก็คือ num สามเพราะฉะนั้นพอ num สามไม่ทำปุ๊บ else ข้างล่างก็เลยไม่ทำด้วยนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของ else if แล้วเราก็รู้แล้วว่าการทำงานแบบ else if else if else if ladder เป็นยังไงนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูต่อกันเลยนะครับ อันสุดท้ายก็คือ switch case นะครับ switch case ก็คือจะทำงานคล้ายตัว if นั่นเอง แต่ว่า switch case จะทำเช็คเงื่อนไขแบบเป็นกลุ่มได้ ก็คือเราจะใส่ตัวที่เราต้องการเช็คลงไปตรง condition นะครับ ก็คือเขียนว่า switch แล้วก็วงเล็บข้างในวงเล็บก็เขียนว่าตัวที่เราต้องการจะเช็ค อย่างเช่น เราต้องการเช็คว่าเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็ใส่เลขหนึ่งลงไป แล้วก็ case เราก็เขียน case นะครับ case value ตรง value นั้นเราอาจจะเขียนอย่างเช่น case หนึ่ง case สอง case สามนะครับ ถ้าสมมุติ case มันก็จะเช็คเอาตรง value นั้นไปเช็คเทียบกับ condition ว่าตรงกันหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าสมมุติใส่เลขหนึ่งลงไปนะครับ แล้ว case ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งด้วย ก็คือมันตรงกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้า case ตรงนี้นะครับ ก็คือถูก พอถูกปุ๊บ มันก็จะไปทำข้างภายใน statement ของ case ตัวนั้นๆนะครับ ก็คือไปทำคำสั่งข้างในของมัน นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่า condition นั้นจะต้องเป็น int หรือว่า character เท่านั้น ก็คือพูดง่ายๆต้องมีแค่ตัวเดียว อย่างเช่นถ้าเป็น int ก็คือก็เป็นตัวเลขนะครับ ก็คือเป็นเลขจำนวนเต็มอะไรก็ได้ แล้วก็ character คือต้องมีแค่อักขระเดียวเท่านั้น เพราะว่า character ก็เก็บหนึ่งอักขระนะครับ ก็คือภายใน condition ต้องมีแค่อักขระเดียวถึงจะเช็คได้ แล้วก็สังเกตนะครับ ภายในเคสเนี่ย ทุกเคสนะครับ ต้องมีคำสั่ง break เสมอนะครับ ถ้าไม่มีก็จะผิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ลองทดสอบกันว่ามันจะผิดยังไงนะครับ อันสุดท้ายก็คือ default default นั้นก็จะเปรียบเสมือน else ของของตัว if นะครับ ก็คือถ้าไม่มีเงื่อนไขไหนถูกเลย เงื่อนไขข้างบนของมัน ถ้าไม่มีตัวไหนถูกเลย เมื่อมันก็จะทำ default ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวสุดท้ายที่มันจะทำเปรียบเสมือนตัว else ของคำสั่ง if นะครับ คล้ายๆกันนะครับรูปแบบการทำงานนะครับ ก็อย่างที่พี่บอกไปแล้วก็คือ condition ก็คือตัวที่เราต้องการจะเช็คว่ามันตรงกับเคสไหนนะครับ มันก็ใส่ condition เข้าไป เสร็จแล้วเราก็เช็คว่ามันตรงกับเคสหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าตรงกับเคสสองหรือเปล่า มันก็จะถ้าสมมุติตรงกับเคสในที่นี้คือเคส A นะครับ ถ้าตรงกับเคส A มันก็ทำ statement ภายในเคส A นะครับ ถ้าตรงกับเคส B ก็ทำภายในเคส B ไป แต่ว่าถ้าสมมุติมันไม่ตรงกับเคสไหนเลย มันก็จะทำ default นะครับ ก็คือทำ statement ภายใน default นั่นเอง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อ่ะ ลองลบก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี int num เท่ากับสิบอยู่ ทีนี้เดี๋ยวลองใช้ switch case ดูนะครับ ก็ใส่ สมมติ ใส่เลขสิบลงไปนะครับ ก็อย่าลืมปีกกาเปิดปิดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า switch ก็เป็น scope หนึ่งเหมือนกัน มันยังไม่ได้จบคำสั่งเพราะว่ามันมีภายในอยู่ เพราะฉะนั้นเราใส่ semicolon ไม่ได้ เราต้องใส่เป็นปีกกานะครับ อ่ะ แล้วก็ case case ห้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย colon นะครับ แล้วก็ให้มันทำ print อ่า this is case ห้า นะครับ แล้วก็ break ต้องอย่าลืม break นะครับ ต่อมาลองดู เคสสิบนะครับ อ่ะ เคสสิบก็ print this is case สิบนะครับ ก็ตัวสุดท้ายคือ default นะครับ อ่าโทษนะครับ อ่า เราก็ลอง print this is default นะครับ ตอนนี้เคสสองอย่าลืมเบรกนะครับ คราวนี้ลองรันดูเลยนะครับ ตตอนนี้เนี่ยเราใช้ condition คือ สิบ นะครับ มันก็จะไปเช็คว่า สิบ นั้นอยู่เคสไหนนะครับ ในที่นี้ สิบ ข้างบนสุดคือเคส ห้า คือ ห้า กับ สิบ เนี่ย ไม่ใช่ละ เพราะว่ามันไม่ตรงกัน มันจะตรงกับเคส สิบ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะเอา สิบ เนี่ยไปเช็คกับ สิบ ใน condition ว่าตรงกันไหม ถ้าตรงก็จะทำ ลองดูนะครับ มันก็จะพิมพ์มาว่า this is case สิบ นะครับ ก็คือมันตรงกับตัวที่สองนั่นเอง เดี๋ยวพี่ใส่ backslash n ให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ จะได้อ่านง่ายๆอ่านะครับ ก็คือ เดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนเป็นเคสห้าดูนะครับ เคสห้ามันก็ตรงกับอันบน มันก็จะทำอันบนนะครับ ก็จะพิมพ์มา this is case ห้านะครับ ก็จะพิมพ์ออกมา เพราะว่ามันตรงกับอันบนนะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติมันไม่ตรงกับอะไรเลยนะครับ อย่างเช่น พี่ใส่ไป ห้าสิบ ในเคสเนี่ย มันไม่เห็นมี ห้าสิบ เลยนะครับ มันไม่ตรงอะไรเลย ลองพิมพ์ดูนะครับ มันก็จะเข้า default นั่นเอง เพราะว่ามันไม่ตรงกับตัวไหนเลย มันจะเข้า default นะครับ ก็ default เปรียบเสมือน else นั่นเองของ if นะครับ คราวนี้ทำไมเราถึงต้องมีเบรกนะครับ ถ้าสมมติพี่เราไม่มีเบรกดูนะครับ ลองดู ลบเบรกออก ลบเบรกออกนะครับ ลองให้เงื่อนไขถูกนะครับ ก็คือเป็นเลขห้าก็จะเข้าเคสบนสุด ก็คือเคสห้านะครับ ลองรันดู มันกลับปริ้นออกมาหมดเลยนะครับ นี่นะครับปริ้นออกมาทุกคำสั่งเลย เดี๋ยวลองให้มันเป็นเคสสิบบ้างนะครับ ก็จะตรงกับคำสั่งที่สอง เมื่อจะปริ้นออกมาตั้งแต่คำสั่งของมันนะครับ ก็คือ this is case สิบ นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาถึงถึง default ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยมันเกิดจากเราไม่มีเบรก เบรกเป็นตัวบอกว่าอ่าให้เบรกจะหยุดหยุดลูปนะครับ ก็ถ้าสมมุติเราใส่เบรกปุ๊บ เบรกตัวนี้เนี่ยมันจะหยุดลูป มันคือมันจะเด้งออกจากลูปนะครับ ลูปตรงนี้ดูจากตรงไหนนะครับ ลูปก็คือปีกานะครับ มันจะเด้งออกจากปีกาที่เบรกมันอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ มันจะเด้งออกจากลูปนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรา มีเบรกนะครับ พอมันทำก็คือมันเข้าเคสห้าปุ๊บ มันก็จะปริ้น พอปริ้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำคำสั่งต่อไปก็คือเบรก พอเบรกมันก็จะเด้งออกจาก loop มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ print this is outside นะครับ อ่ะ มันก็จะเด้งออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือออกนอก loop นั่นเอง แต่พอไม่มีเบรกนะครับ ไม่มีเบรกปุ๊บ พอมัน print print เสร็จนะครับ มันก็ยังทำทำคำสั่งต่อไปอยู่ มันก็จะมาปริ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวที่อยู่ข้างล่างมันไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็พอทำจบปุ๊บ มันก็ถึงจะหลุดออกนอก loop นะครับ มันก็เลยผิด คราวนี้พอเมื่อกี้เราเข้า อ่า เป็น condition สิบปุ๊บ มันก็จะเข้าคำสั่งที่สอง คือคำสั่งแรกเช็คแล้วไม่เข้านะครับ มันก็มามาเข้าคำสั่งที่สอง มันก็จะ print print อ่า พอ print เสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้า default ด้วย มันก็จะ print ด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเบรก แต่พอมีเบรกปุ๊บ พอมันปริ้นเสร็จ มันก็จะมันก็จะทำคำสั่งเบรกตรงนี้ มันก็จะเด้งออกนอก loop ออกมาทำปริ้นตรงนี้นะครับ ก็คือเด้งออกนอก loop เลย จะไม่เช็คคำสั่งข้างล่างต่อแล้ว ก็คือถ้าเจอภายใน loop พอเจอเบรกปุ๊บ มันจะเด้งออกทันที โดยที่ไม่ทำคำสั่งข้างล่างต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรามีเบรกปุ๊บ มันก็จะทำแค่คำสั่งข้างบน พอทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งออกข้างนอกนี่นะครับ พอมีเบรก มันมันก็จะเข้าเคสสิบกรณีนี้นะครับ เข้าเคสสิบมันก็จะปริ้นออกมา พอปริ้นปุ๊บ มันก็จะทำเบรก พอเบรกมันก็จะเด้งออกข้างนอกเลย โดยที่ไม่ทำคำสั่งข้างล่างต่อ เพราะฉะนั้นมันก็เลยปริ้นตรงนี้มานะครับว่า this is outside นะครับ ก็เด้งมาทำคำสั่งข้างนอกเลยนะครับ ก็ก็คงเข้าใจกันนะครับ ตรงนี้ ก็ห้ามลืมเบรกเด็ดขาดนะครับ ข้อสอบก็จะออกตรงนี้แหละ ตรงจุดสำคัญสำคัญนะครับ กรณีเบรกบ้าง วงเล็บบ้างนะครับ ตัว else if อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ระวังให้ดีตรงจุดจุดนี้นะครับ อ่า อันนี้ ก็คราวนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อกันครั้งหน้านะครับ